พี่น้องได้ยินอยู่บ่เสียงปากเลอ เมื่อคืนมืดพี่น้องเอ้ยเก็บกวาดบ่ได้หาก็มาเก็บกวาดเช้านี่เก็บถอน แปลนเลยพี่น้องอยู่ในเฮือนก็แปลนเลยถิ่มลงหมด สิบอกลุงช่างและให้เก็บปูนออกพี่น้องเอ้ยสบายดียามเช้าเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน กวาดปูนออกก็บ่เบิดเช้านี่พี่น้อง เมื่อย เลาะแต่เมื่อคืนจนมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย เก็บเมี้ยน เหือ มีแต่เหือพี่น้องเปียกเป็นเป็ด โห อันนี้คือเหือพี่น้องเหงื่อ ผมจนเปียกเนาะพี่น้องซะเมื่อวานยังดูเปียกไปเป็ดพี่น้องไปเก็บกวาดขยะอยู่หนทาง กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบจ้า มื้อนี้ช่างหยุดท่านผู้ชม <coughs> เนื่องจากว่ามีคนเสียชีวิตเนาะ มีคนเสียชีวิตในหมู่บ้านนาโมงค่ะพี่น้อง สิว เพิ่นเฒ่าแล้วแหละแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยอยู่เพิ่นอยู่คุ้มบ้านเพิ่นอยู่บ้านนาโมงนี่แหละแต่ว่าเพิ่นอยู่คุ้มโรงหมอศรีสว่างพี่น้องแต่ขึ้นอยู่กับบ้านนาโมงเนาะ อยู่ อยู่ทิศกับอีก อยู่ใกล้ๆกับหน้าเฮาหั่นแหละพี่น้องหน้าอีกทงหั่นเด้ เฮือนเพิ่นอยู่ใกล้ๆหน้าเฮาหั่นล่ะ พอที่แท้กะเขาไปเอาเต็นท์ให้เขาแล้วก็สิไปเก็บประกันภัยให้เขาเจ้าพี่น้อง ประกันภัยคือเงินหัวละ สิบพัน กีบนั่นแหละพี่น้อง สมมุติว่ามีสิบคนกะ สิบคนเท่าใดอีลอย สองแสนบ่ลอย เฮือนละสิบอันคนละ สิบพัน สองแสนบ่หั่นแหละพี่น้องหัวละ สิบพัน กีบ สิบพัน กีบคือ อืม สิบห้าบาทพี่น้องจ้าเนาะอันนี้ประกันภัยเสียชีวิตพี่น้อง แต่ตอนถ้าแม่อยู่นะได้หัวละ ห้าพัน พี่น้องบัดนี้พ่อบ้านเพิ่นออก อ่ามิติใหม่พี่น้องว่า ขึ้น ประกันภัยให้คนที่เสียชีวิต หัวละ สิบพัน กีบคือเฮือนเฮานี่มีหนึ่งสองมีสี่มีห้าทั้งแม่น้องอาอยู่ศรีสะเกษเพราะว่าเฮาเสียเอาเนาะพี่น้อง มีอยู่ห้าคนแต่กี้มีหกทั้งเฒ่าแม่ ห้าคนนี่ก็ห้าสิบพันพี่น้องห้าสิบพันนี่บ่ฮอดร้อยพี่น้องเพราะว่าร้อยหนึ่งมันหกสิบห้า โอ้ยเขาเว้าควันบ่แขนเสือคือปีนฮะ ไปเก็บขยะจูดพี่น้องเอ้ยตามทางผมมีแต่ขยะเกลื่อนอยู่ จูด สองสามเถื่อแล้วพาแต่ออกมาอยู่เนี่ยเนาะ อยู่หนทาง แล้วก็เก็บ มาจอกมาแจกแถวเดินนี่แหละพี่น้องบ่ได้อยู่ได้เศร้าดอกป้าน่ะยังหก <laughs> พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ค่อยมีขยะถุงยางดอกเฮาเมียนพี่น้อง กองไม้เฮาก็กองเป็นกองเป็นกองเป็นกองเมียน อยู่ทางหลังก็สองสามกอง อยู่นี่ก็สองกองนี่เห็นบ่ แล้วก็อยู่หันกองหนึ่ง นั่นแหละพี่น้องรถไถก็ยังบ่เอาไปเมียนอยู่พอดีแท็กก็ได้ พอดีแท็กบอกว่าบ่ได้กินข้าวนำเด้อเฮ้ยว่าซั่น ไปเก็บประกันภัยแล้วพี่น้องเพิ่นพอบ้านเฮาก็เอาเข้าปีนี้แหละพี่น้อง เก็บประกันภัยแล้วก็เก็บภาษีนาแล้วก็ แทกตาดินไร่ดินนาเนาะพ่อบ้านฮะก็เอาเขามื้อนี้ปีนี้เนาะเอาเขาเป็นอ่า อิหยัง เฮาก็บ่ฮู้พี่น้อง เป็นสมาชิกในบ้านนั่นแหละพี่น้องเป็น ซอยเวียกพ่อบ้านว่าซั่นซะเฮาสิว่าแนวใดแหละ <coughs> อีหลาหั้นนะแม่ไปกวดเก็บจูดก็บ่มาอั่น ล้างถ้วยให้แม่ สิพาลูกสาวกินข้าวกันยังเด้บัดนี้ ต้มปลาแต่เมื่อวานพี่น้องอันนี้ต้มกระดูกให้หมา อุ่นก่อน คนเสียชีวิตพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าเพิ่นเฒ่าเลยแหละประมาณแปดเก้าสิบผู้จัก ผู้พี่น้องเห็นอยู่บ่กองที่เฮาจูดเจ็ดแปดกอง ขยะขาวหุ่งบ่จักกระดาษทิชชู่ถุงยางอีชังพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่หน้าพี่แหละพี่น้องตั้งแต่หน้าพี่ลงฮอดปุ๊ เจ็ดแปดกอง ท่านใบไม้กะ เก็บมาใส่ไว้เฮ็ดพุ่นพี่น้องเอ้ย พุ่นต้นไม้ต้นตอกมันมันเน่านะ เพิ่นสาบทางนอกแล้วก็คือสิโอเคแปลนเนาะพี่น้องสาบทางนอกแล้วเพิ่นคือสิ เอา เอาอิหยังเกาะไม้สังลางอยู่นะเพิ่นเอิ้นอีสัง หลังลาน เฮ็ดกินก่อนบาดนี้พี่น้องเมื่อยได้เมื่อยจนสั่น อันนี้นะคือบ่แม่นผ้าพี่น้องเป็นเลือด แล้วก็เป็นกะ อีกิมึงเลยเด้อ ลงมา ตื่นตั้งแต่ดึกๆพี่น้อง <laughs> ตื่นแต่ตีสี่โพดโพ โอ้ยข่อยข่อยตื่นเดึกว่าซั่น ข่อยตื่นเดึกได้ท่านผู้ชม นี่ก็ผักแป้นพี่น้องอันนี้จักเบี้ยอิหยังบุ หวานลงแล้วก็เป็นบุ กินจนเหียนพี่น้องเอ้ย ทั้งคนทั้งไก่ก็เลยเอาเข้ามาในเถียง ส่วนผักอันเสริมเอาลงพูนพี่น้องสองอ่าง สร้างบ่าวดาวเพิ่นมา เพิ่นมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย สร้างเฮือนบ่าวดาวเนาะหยุดคือกันพี่น้องสองมื้อเด้รถเพิ่น เพิ่นอยู่ในเฮือนผู้ผู้เพิ่นมีลูกน้อยกับเมียมาเฮ็ดงานนำหั้นเด้พี่น้อง เพิ่น มาเบิ่งว่าซั่น เพิ่นสิไปเฮือนดีพู้นล่ะพี่น้องจ้ามีข้าวสารในกระตารถเพิ่น เฮากำลังแส่หมูพี่น้องสิปิ้งสู่ลูกสาวกิน ดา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  ดาดาเอ้ย คันใดก็ก่อสีบ่แล้วนี่เมื่อวานนี่เป็นวันศีล ว่าพ่อใหญ่พามเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเลยบ่ได้ตักดินพี่น้อง แค่เพิ่นมาเบิ่งงานนำซื่อๆก็ซักก็แล้วเลยล่ะ เป็นวันศีลแปดเพิ่นเลยบ่ได้ตักดินพี่น้อง เพิ่นอยู่ในถ้ำนั่นแหละจะเฮาก็อยู่ถ้ำพ่อถ้ำแม่ เพิ่นอยู่ในถ้ำหย่อนถ้ำใหญ่เป็นได้ได้งามอยู่บ่ <laughs> อันลุงกลมน่ะเมื่อจนมืดเมื่อคืนนี่นะ
ทางไปสามมัน
อ่า สั่งไฟสั่งมัน บ่ตีกันแหละ เจ้าน่ะสิอยู่นะหันจนแล้วงานบ่ติดกระเบื้องติดเห็ดบัวแม่นบ่ ป้าพี่น้องเอ้ย
เห็ดเบิด
เห็ดเบิดทาสีเด้
แม่นเบิด
ปี้สามสิเอาเงินเนาะ
บ่แม่น ก็แล้วแต่เรา เรามีผู้ท่านี่เป็น ลูกขึ้นมา
ทาสีนะเอาทาสีเอาเป็นปุกบ่
บอกเป็นผู้แล้วกับบัวมันก็รู้เนาะ
เป็นเป็นเป็นถังบ่
บ่แล้วเป็นทางให้กระทาแทนกระทาบัวมันก็บ่ได้เบิดมือมันก็บ่แล้วเนาะมันฮี่มันงามงามฮี่บัว
เออเอออืมอืมอืม
คอยท่าขนาดได้บัว
อันนี้นะเฮาเฮาปะได้นี่นะแบบเขาสาบแล้วเฮาปะได้นี่เฮาบ่ทันว่าสิใส่กระเบื้องได้นี่นะเฮาเบิดงบ <laughs> มีแต่เขาสาบแล้วแหละเขาหับเงินเมื่อได้นี่นะ กระเบื้องนี่แหละนี่แหละเฮาก็สิปูสาดนั่งนี่นะขึ้นเฮือนนะ
เป็นนะ
เฮ็ดได้ซะมันหมดหลายแหละ เบิดหลายแสนแหละ
แม่นอยู่เนาะ
อืม มาเบิ่งแล้วอ้ามันบ่ได้ลังน้อยนะว่ะ <laughs> มาเบิ่งใกล้ๆนะบ่ได้ลังน้อยเบิ่งอยู่ไกลคือจะว่าบ่ได้ใหญ่ เก็บกวดแปลนเบิดเลยพี่น้องเดี๋ยวจะให้ลุงสร้างเอาปูนลงให้และสั่นบ่ไหวนะเฮานี่ปูนไปเดิบเอิบอยู่ซุเพิ่นเฮ็ดนี่ ให้เอาลงซอยเฮาพี่น้องจ้า เพิ่นก็สิมาใส่ มาใส่อันอิหยังก็บ้าน บ้านประตูนี่ก็สองสามมื้อพู้นแหละ ใส่บ้านนี่ จะเอาในใดบ่
คนนี้มือเดียวเท่านั้นแหละ
เจ้าจะคนสามเลยเนาะ
โอ้ยช่างสามใช้สองคน
สี่สี่ สี่ทั้งเมีย
อันนั้นเขาหอนซ้ายตะตีปูนไหนนั่น
อ่า
อ่อน
เพิ่นสิเมาเฮ็ดเฮือนบ่าวดาวเลยว่าซั่นสิสัมภาษณ์เพิ่นหลังกล้องพี่น้อง แต่ว่าหน้าต่างเพิ่นบ่ได้ใส่ให้เพิ่นบ่มีเครื่องมือเพิ่นว่าเพิ่นมีแต่แต่สาบให้แล้วก็จับบัวแล้วก็ทาสีปูกระเบื้องพี่น้องจ้าเพิ่นว่าแต่ว่าใส่บานประตูน่ะเพิ่นบ่มีเครื่องมือเพิ่นบ่ได้ใส่ให้แต่ว่าบ่าวดาวเพิ่นสิให้ผู้ใดใส่ให้หรือแนวใดพี่น้องเอ้ย แปลนกว้างเลยท่านผู้ชม เบิ่งสิเข้าเบิ่งในห้อง ในห้องเฮาบ่ทันเข้าไปเก็บได้แม่นเต็มทีบอยู่บ่เฮาเก็บแต่ทางนอก เออลุงสร้างเพิ่นก็เมียนให้คักพี่น้องจ้า บ่ได้ติดช่องดูดอากาศท่านผู้ชมเอ้ย ว่าจังใดติส้มมาหน่อยเด้อ สร้างก็ลืมเฮาก็ลืมแท้บอกน่ะสร้างก็ลืมพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่บ่ทันก่อก็ติดให้ได้เด้อ บ่ก่อขึ้นแน่ลืมว่าซั่น ถ้าบ่ใส่หรือใส่จังใดก็ติส้มพี่น้องบ่ว่ากัน ใส่ดีบ่หรือบ่ใส่ถ้าใส่ก็ปาดทันพี่น้องตอนนี้ ปาดแล้วก็ซุบเข้า นั่นแหละ แต่งบัวลังหนึ่งสี่หมื่นแหน่เฮือนเฮาด้วยสาสมมุติ สมมุติซื่อๆ
ใกล้ใกล้กันนี่ก็ ที่มือนั่นแหละใกล้บ่เป็นบ่เป็นนั่นแล้วแต่แต่นั้นมือละเมาก็ มี
<laughs> มี
โอ้แต่เบิ่งก่อนมันหาจะมัก
เออ
เอาแหละ
ยังบ่ทันว่าดอกเราเว้า
ตอน ตอนติดกับอันกระเบื้องทั้งหน้า
<coughs>
ให้งามเลยเราเฮ็ดแต่เบิ่งเด้อก็ไปเฮ็ดแอว
ไส
บ่ก็ขีดไว้เด้
โอ้ทางหน้ามันเป็นลายๆลายๆน่ะบ่สิติดกระเบื้องบ่นั่น
ติดกระเบื้องทั้งหน้านั่น แม่
โอ้ อือๆๆๆเราเราว่าสิทาสีเอาได้ออันน่ะ
บ่เลวติดกระเบื้องนั่นงาม
ปาดกระเบื้องเป็นนิ้วเป็นนิ้วแม่นบ่
บ่แล้วติดเป็นแผ่นแต่ว่าเขาจับขอบใส่มันก็ตั้งมันก็งามแต่บัดแล้วจะไปเบิ่งแล้วมันก็งามเนาะ
อืมๆๆโอ้เราเที่ยวไปอยู่ซั้นแหละเราน่ะ ไปเบิ่งแหล้ว หมอก็หมอก็เที่ยวมาอยู่สองสามเทื่อแหละ <laughs> ไปเบิ่งเรือนกันพี่น้องเอ้ย <coughs> แต่เราน่ะโจะไว้เพียงสาบแล้วใส่บานแล้วก็โจะสร้างก็รับเงินเมือพี่น้องเอ้ย ถ้าสิมีต่อก็หรือแนวใดยังบ่ทันว่าพี่น้องจ๋า คันไดก็สามขั้นคันไดของหมอดาวจักขั้นค่ะ
สามแหละ
เออ
เท่ากันนั่นแหละแนวมันเท่ากัน
อืมๆแอวเท่ากันเลยเด้เนาะ
แม่
อืมๆๆ
บ่พวกในของเจ้าต่ำก็บ่จักแล้วแต่ซ้ำกันนั่นแหละ
จั่งว่า
ครับ
เด้มันมีแมสอยู่จักกะแทกเบิ่ง
บ่แล้วบ่ได้แตกซ้ำกันนั่นแหละ
อืม แต่อัน ห้องข้างหมอน่ะจักจักเมตรก็ห้องข้างน่ะ ทางยาวเด้
ยาวสามเมตรปลายบ่สามเมตรนั่นแหละ
ห้องละสามเมตร ห้องละสามเมตร อืม
ทางนี้มันหกเมตร ทางนั้นมันสิบเมตร
อ๋อห้องละสามเมตรปลายเนาะ หกเมตร ทางหน้า
สามเมตรสามสิบนี่นะ
ทางหน้าห้องละสามเมตร
ตามรักมันน่ะมันสามเมตรแหละอะไรอะไรเสามันบัดอะไรทั้งเสาทั้งยัง สามเมตรสามสิบนะ
อืมอืมๆๆอันนี้ทางหน้าเฮาสามเมตรห้องนอนสามห้องเด้ห้องห้องนั่นน่ะสามเมตรซาว
ซ้ำกันนั่นแหละแต่คงจะไม่ใหญ่กว่า
อืม คนมาคนมาเท่าใดก็บ่แล้วยังวะ นี่ก็สั่งทรายมาอีกรถใหญ่หนึ่งนี่สามพันแปดสั่งมามื้อละพันสี่นะเบิดแล้วก็ไอ้แหยะอยู่นะ หมดแล้ว
เขาทรายมันใช้
เอานำหมอลือพันพันสี่นะ
นี่โบแตกนี่ ไอ้ไอ้ของบ้านเฮานี่
บ้านนี้นะไปเอาอยู่อั่นโนนสะพูสามพันแปดนี่เขาสิมาส่งมื้อนี้
จังได๋นนชมพู่บ่เนาะสาบอันเอ้ามันคือแตกมันเป็นน้ำใสแบบว่าสาบ้านอยู่โอ้ยงามบ่งามเนาะของบ่แตก
จะเอาน้ำไผ
อันนั้นพอพอลื้อแล้วเราสั่งบ่ผิด
อ๋อ
บ่ได้แตกเพราะเม็ด น้อยนี่ก็บ่แตกอันสาบตัวนั้นแตกแต่ว่าน้อยเดียวเนาะเป็นน้ำทราย
เป็นน้ำทรายบ่ โอ้
แล้วเบิ่งเองมื้อเช้าแล้วก็มาโอ้แล้วว่าบ่แตก
อืม อืมๆๆ
เป็นนั่นนะ ได้แล้วนะ
ไปแล้ว เพิ่นมาแหว่เบิ่งพี่น้อง เฮือนลูกชายเพิ่นก็ได้สิมาสิรีให้เบิ่งพี่น้องนี่นี่เฮือนเพิ่นเฮ็ดเองพี่น้องลูกชายเพิ่นอยู่นี่เฮือนผู้ตะกี้นี่พี่น้องสร้างเฮือนบ่าวดาวนะ นี่สองหลังทรงไทย ใกล้ๆกับเฮานี่แหละ แต่เพิ่นไปอยู่นำเมียเพิ่นเพิ่นเอาเมียใหม่เนาะเมียเก่าเพิ่นน่ะเสียชีวิตแล้ว เพิ่นเอาเมียใหม่ได้ลูกน้อย ฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องจะขึ้นปิ้งหมูสู่ลูกสาวกินก่อนตอนนี้ก็แปดโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณถูกกำลังใจอ่าเบิดแล้วบ่ฮะลูกเอาไปแช่ไว้แน่มันแข็งแม่แช่ไว้ว่าแล้วนะสิตีบักม่อนอยู่ตอนบักใหญ่แข็งๆกับว่าตะขาบแหลนมึงพอกันพอกันคลิปหน้าพี่น้องคุยกับอันสร้างจนเพลินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สร้างบ่าวดาวมาเยี่ยมเยือนพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าขอบคุณทุกคอมเมนต์คำติชมพี่น้องสบายดีแก่โต๊ะไปแหละพี่น้องแก่โต๊ะไปเฮือนดีล่ะ